เราต้องไม่หยุดสร้างคุณค่าให้กับตนเอง คุณค่าให้กับตัวเองก็อาจจะมีรูปโฉมภายนอก คือความดูดีมีสง่าราศี ความมีบุคลิกภาพดีอยู่เสมอ หรือปัญญาความรู้ในทางโลกโลก มีความรู้รอบด้าน มีความรู้รอบตัว และมีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยในทางธรรมด้วย มีความควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มีสติที่คล่องแคล่วว่องไว สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี นี่แหละเป็นคุณค่าของตนเองถ้าเกิดเราเห็นคุณค่าของตนเองแล้ว ก็เพราะว่าเรารักตนเองในทางที่ถูก ถ้ารักตนเองในทางที่ถูก ก็จะเสริมสร้างตรงนี้ ความอิ่มเอมในจิตใจมันก็จะมีความสุขเพียงพอ แล้วจากนั้นใครจะรักเราหรือไม่รักเรา เราก็จะไม่เป็นอะไรเลย เราจะไม่เหงา เราจะสามารถอยู่กับตนเองได้ เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับตนเอง หรือถ้าเกิดเรามีคนรัก คนก็จะยิ่งรักเรามาก เพราะเขาหาคนที่เพียบพร้อมได้อย่างนี้ได้ยาก นี่แหละเราก็จำเป็นที่จะต้องรักตัวเองในทางที่ถูก นั่นก็คือการขยันสร้างคุณค่าให้กับตนเอง และรักษาคุณค่านั้นไว้ให้เสมอต้นเสมอปลายนั่นเอง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรักและศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ